หลวงสรยุทธ เก็บได้กระปังหาแดงสองกิ่ง กระปังหาขาวกิ่งหนึ่ง เราชอบใจนัก ด้วยเป็นของหายากจริงๆ เราให้รางวัลผ้าตาสมุกของกำนันเขาผืนหนึ่ง
จากพระราชนิพนธ์จดหมายเหตุระยะทางเสด็จประพาสเมืองจันทบุรี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เมื่อทรงเรือพระที่นั่งอัครราชวรเดช ผ่านเขาแหลมย่าถึงช่องเสม็ด แล้วเสด็จขึ้นฝั่งที่บ้านเพ ความตอนหนึ่งเล่าถึงของพระราชทานคือผ้าตาสมุก สะดุดใจให้จิรพันธ์สัมภาวผล ผู้สนใจด้านประวัติศาสตร์และในฐานะประธานสภาวัฒนธรรมตำบลเพจังหวัดระยอง สืบค้นถึงผืนผ้าที่เชื่อกันว่าเคยใช้สอยและทอกันในท้องถิ่น ค้นคว้าจนพบเอกสารจากกรมศิลปากร ปรากฏเพียงลายลักษณ์อักษรวิธีการทอผ้าตาสมุก ว่าเป็นผ้าฝ้ายใช้ด้ายสองสีทอสองตะกอ เป็นลายตารางเล็กๆ ตามความหมายของสมุกแปลว่าภาชนะจักสาน ภาษาถิ่นคนระยองเรียกว่ากระมุก แม้ไม่หลงเหลือผืนผ้าต้นแบบให้ได้ถอดลาย หากด้วยใจที่อยากรื้อฟื้น จิรพันธ์ที่คุ้นเคยอยู่กับงานวัฒนธรรม และมีชื่อด้านงานเขียนอักษรโบราณ จึงริเริ่มทักษะงานฝีมืออีกแขนง ทอผ้าจากบันทึกเพื่อคืนชีวิตให้ผ้าตาสมุก
แต่กรณีของผ้าตาสมุกเนี่ย เป็นผ้ากลุ่มสองตะกอก็คือสองเท้าเหยียบสลับขึ้นบน แต่ว่าเทคนิคที่ทำให้เกิดลายก็คือวิธีการที่เส้นยืนสลับสีกันเช่นขาวดำขาวดำพอสุดตาก็ให้ใช้สีซ้ำกันสองครั้งเพื่อคั่นลายตา ในทางพุ่งก็เหมือนกันก็ ขาวดำขาวดำขาวดำแล้วก็ ซ้ำ ซ้ำรอยเดิมสองเส้นเพื่อให้เกิดลายขัดของตาอันถือว่าเป็นภูมิปัญญาในอดีตที่น่าสนใจมากที่สามารถใช้เส้นด้ายสองสีแต่ว่าสามารถสร้างผิวหรือว่าลวดลายของผ้าได้ค่อนข้างมหัศจรรย์เลยทีเดียว คิดว่าอยากจะทำให้ผ้าตัวนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็แปลจาก wording แล้วก็ ทดลองทำตามวิธีในหนังสือเขาเขียนเอาไว้ก็ปรากฏมาเป็นผ้าตาสมุกที่เป็นผ้าตาสมุกผืนแรกในจังหวัดระยองหลังจากที่หาย มีการกล่าวถึงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีครับ
เพิ่งริเริ่มนะคะในการรื้อฟื้นผ้าลายตาสมุกค่ะ ที่บ้านเพเขาก็เลยอยากจะทำให้มีความคล้ายคลึงนะคะใกล้เคียงกับบันทึกในอดีตมากที่สุด นอกจากลวดลายก็คือสีที่ใช้ก็มีทั้งสีดำนะคะเขาบอกว่าในอดีตเนี่ยจะนิยมย้อมจากมะเกลือค่ะ รวมถึงสีม่วงอย่างที่เห็นนะคะ มีบันทึกจากคนในท้องถิ่นบอกว่าสวมผ้าไทยลายตาสมุกนะคะ สีดอกมะเขือสดอ่อนๆเนี่ยแหละค่ะ เพื่อจะสวมใส่ไปในงานแต่งงานค่ะ ยังมีปากคำจากคนท้องถิ่นที่เป็นวัตถุดิบสำคัญ คือสมุดบันทึกของนายเลี้ยงสิทธิชัย คนบ้านเพ เขียนเล่าถึงชุดสากล ตัดเย็บด้วยผ้าไทยลายตาสมุก ใส่ร่วมพิธีสมรสหมู่ จัดขึ้นในจังหวัดระยอง ระบุพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ผืนผ้าในความทรงจำจะกลับมามีชีวิตได้ก็ต้องอาศัยเรี่ยวแรงจากคนบ้านเพ ที่พร้อมใจนับหนึ่งฝึกฝนการทอผ้า มีศูนย์กลางอยู่ที่ชุมชนปากคลอง
เคยได้ยินมาก่อนไหมคะว่าเรามีผ้าลายนี้อยู่
ไม่ไม่ <chuckles> ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ ก็มาได้ยินจากอาจารย์ฝ้ายเนี่ยค่ะอ่าพี่ลมตัดผมชายตัดผมผู้หญิงค่ะ เสริมสวยค่ะ
แล้วพอมาทำผ้าเป็นยังไงบ้างคะ
มันยาก <laughs> แต่ก็ไม่เกินก็พอทำได้ค่ะ
ต้องถนอมเขาแล้วก็ระวังเวลาดึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเส้นฝ้ายเขาเล็กมาก แล้วบางทีที่ที่มีผิดพลาดก็คือเราจะตาลาย <laughs> ตาลายมองเก็บเส้นไม่หมด เพราะไม่หมดปุ๊บถ้ามันจะเกิดปัญหาพันปุ๊บเราก็ต้องรื้อเยอะอย่างนั้นเลยค่ะดีใจว่าเออเราได้มีเอกลักษณ์เพราะลูกค้าพี่พอพี่ลงงานให้ลูกค้าตัดเสื้อดูปุ๊บทุกคนชอบ และทุกคนบอกดีใจมาก เราต้องไปซื้อแต่ผ้าจากจังหวัดอื่น แต่พอเรามีผ้าระยองปุ๊บลูกค้าตัดเสื้อพี่ยังสั่งจองเลยค่ะ
งานรื้อฟื้นผ้าตาสมุกบ้านเพยังได้ครูช่างฝีมือต่างถิ่น เช่นกลุ่มผ้าไทยยวนสาวให้สระบุรี มาเป็นเครือข่ายช่วยตั้งข่ายให้ความรู้ ปูทางสู่การสร้างเอกลักษณ์ให้ผ้าทอตาสมุก เป็นของเด่นของดีประจำจังหวัด ถักทอจากบันทึกสู่พื้นผ้าในวิถีคนบ้านเพ อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน